สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้ 28 ตุลาคมแล้วนะครับ พรุ่งนี้ 29 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับเป็นวันทำการสุดท้าย หมอชาติก็จะไปเช็ครายงานของพี่น้องอสมในเขตรับผิดชอบของหมอชาตินะครับ ว่าส่งรายงานกันหรือยัง และพี่น้องล่ะครับ ส่งรายงานครบถ้วนถูกต้องกันหรือยังครับ เดี๋ยวหมอชาติไปเช็คเสร็จหมอชาติก็จะเตรียมส่งเบิกนะครับ ขออนุมัติจากกรมบัญชีกลางส่งไปที่สสอ แล้วสสอ ก็ส่งไปที่สสจ นะครับ พี่น้องครับ เดือนนี้นะครับหมอชาติไปดูที่กรมบัญชีกลางนะครับ เห็นมีค่าป่วยการรายการเดียวนะครับ ยังไม่มีค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ออกเลยนะครับ พี่น้องครับ ซึ่งเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ เงินก็จะเข้าวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับจำนวนเงิน 1,000 บาทนะครับ ตามที่ได้ เคยทำคลิปไว้นะครับ ว่ามีแนวโน้มว่าจะได้ 1,500 บาทก็ยังได้ 1,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เรื่องของค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 นะครับยังไม่มีในตารางการจ่ายเงินนะครับ พี่น้องครับ ก็รายงานโควิด -19 หมอชาติก็ต้องดูก่อนนะครับ อาจจะมีการแจ้งข่าว ในเดือนถัดไปว่า ไม่ต้องทำนะครับ ให้เลิกทำรายงานนะครับ พี่น้องครับ ส่งรายงานเรียบร้อยก็สบายใจได้นะครับ แล้วก็เตรียมที่จะ ประชุมประจำเดือนนะครับ รับฟังข่าวสารจากรพสตต่อไปนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็มาคุยกับพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีเรื่องอะไรแล้วก็จะรีบมาบอกเรื่อยๆนะครับ พี่น้องอสสสมอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ แชร์ต่อด้วยถ้าคิดว่า คลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ